Monster High แฟรนไชส์ที่ส่งเสริมให้กับความสำคัญและคุณค่าของความแตกต่าง ไม่ว่าคุณจะเป็นผีที่แปลกประหลาดยังไง โรงเรียน Monster High ก็จะยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็น คอนเซปต์ที่กล่าวมานี้คงไม่สามารถทรงพลังได้แน่นอน ถ้าแฟรนไชส์นี้ไม่มีตัวละครมอนสเตอร์ที่เป็น LGBTQ+ ดังนั้นเรามาดูกันครับว่า ในจักรวาล Monster High เนี่ย มีตัวละครตัวไหนบ้างที่เป็นเพศทางเลือกครับ ขอเริ่มที่เจนที่ 1 ก่อนเลยนะครับ คีรานวาเลนไทน์กับสเปลดอน คอลโดเนโล
ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดดีงามเท่านี้ ดวงตาส่องสว่างดังดวงจันทร์ ผิวนุ่มเหมือนกับ จูบของภูตผี และหัวใจบริสุทธิ์ดังหิมะ
หลายคนคงจำแวมไพร์เจ้าอารมณ์อย่างเคียรันวาเลนไทน์ได้ใช่ไหมครับ ที่ถูกเปิดตัวในหนัง Monster High ภาค Why Do Ghouls Fall in Love ในหนังเรื่องนี้เราเห็นเขาเป็นแวมไพร์สุดหล่อที่ชอบเล่นกับหัวใจแวมไพร์สาว เพราะสิ่งนั้นทำให้เขาทรงพลัง เขาจึงสะกดจิตแดคูรอล่าอยู่พักหนึ่ง จนทำให้แดคูรอล่าตกอยู่ในมนต์สะกดหลงรักเขาอยู่พักใหญ่ไปเลย จนกระทั่งคลอดแฟนหนุ่มของเธอได้เข้ามาช่วยเธอจากมนต์สะกดของวาเลนไทน์
ปล่อยฉันนะแต่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอ ฉันทำให้เธอมี
การปรากฏตัวครั้งแรกของเขา อาจจะทำให้เขาถูกฟันธงไปว่าเขาเป็นชายแท้แน่ๆ จนกระทั่งผู้สร้าง Monster High อย่างแกเรต แซนเดอร์ที่ตอนแรกเขาเผยว่าเขามีความตั้งใจจะใส่จุดที่บอกใบ้ไปในหนังตั้งแต่แรกแล้วว่าวาเลนไทน์เป็นเกย์แต่ทว่าแมทเทลก็บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ถูกต้อง เราจึงได้เห็นเขาเป็นเสมือนชายแท้ในหนังภาคนี้ จนต่อมาในปี 2015 3 ปีหลังจากที่หนังภาคนี้ฉาย แมทเทลก็ได้ทำการปล่อยตุ๊กตาของตัวละครนี้ออกมาแกเรต แซนเดอร์ผู้สร้างก็ได้ทำการยืนยันผ่านไดอารี่ที่แถมมากับตุ๊กตาว่า แม้ว่าเขาจะไม่เคยถูกเปิดเผยเพศอย่างชัดเจนในไดอารี่ วาเลนไทน์รู้สึกละอายใจที่เขาเป็นเกย์และรู้สึกว่าเขาควรจะเปิดเผยเพศตัวเองก่อนหน้านี้ เพราะพอเขาละอายใจ เขาจึงพยายามแสวงหาความรักปลอมๆแต่ทว่าในข้อมูลไดอารี่นั้นกลับไม่มีการเปิดเผยเพศเขาอย่างชัดเจน มีเพียงเป็นการใบ้เท่านั้น แต่มันก็ยังมีสิ่งที่เป็นการยอมรับอย่างคลุมเครือว่าเขาต้องการใช้ชีวิตตามตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และได้เผยว่าเขาได้ไปแอบชอบหนุ่มคนหนึ่งที่ผมจะพูดหลังจากนี้นะครับ และต่อมาในปี 2024 นี้ แมทเทลก็ได้ออก comic Monster High Pride ที่เป็นการเฉลิมฉลอง Pride Month ของปี 2024 ซึ่งนี่คือการยืนยันอย่างเป็นทางการจากแมทเทลเลยว่าวาเลนไทน์คือเกย์เพราะใน comic เล่มนี้เป็นเรื่องราวการพัฒนาความรักโรแมนติกของเขากับตัวละครที่ชื่อว่าสเปลดอน คอร์เดลโนที่เขาเคยเกริ่นมาก่อนหน้านี้ว่าเขาแอบชอบในไดอารี่ของเขาสเปลดอนเป็นพ่อมดและเป็นน้องชายของตัวละครแคสซาเฟียสเขาไม่ได้ปรากฏตัวใน comic นี้เป็นครั้งแรก อย่างที่กล่าวไปเขาเคยถูกเอ่ยถึงในไดอารี่ของวาเลนไทน์ไว้แล้ว ซึ่งก็ชัดเจนว่าวาเลนไทน์ค่อยๆ พัฒนาความแอบชอบสเปลดอนมากขึ้นเรื่อยๆ วาเลนไทน์ก็บอกว่าเขาเจอสเปลดอนโดยการเดินชนกัน ในขณะที่เขาไปเยี่ยม Monster High และทันทีที่วาเลนไทน์เห็นเขา มันก็เหมือนกับว่าวาเลนไทน์ตกอยู่ในภวังค์ในความน่าดึงดูดและความหล่อเหลาของสเปลดอน และจบลงด้วยการที่วาเลนไทน์มอบเบอร์ของเขาแก่สเปลดอน จนจุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่เสมือนเป็นการใบ้เป็นนัยๆตั้งแต่ปี 2015 แล้วว่า ความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกของสองตัวละครนี้มีแน่นอน และในปีล่าสุดนี้ก็ได้ถูกนำไปพัฒนาต่อใน comic ที่ผมกล่าวไปทำให้วาเลนไทน์ถือว่าเป็นเกย์ในขณะที่สเปลดอนถูกทำให้เป็น queer มากกว่า คลอดีนกับโทรไลสไตรป์
เอาล่ะสาวๆ ตายแล้วโรคเห็บเงี้ยวล้างหางหมาป่าซะบ้างนะ คลาวดีน
ใครจะไปคิดล่ะครับว่า 2 ตัวละครสำคัญในแฟรนไชส์ Monster High จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นคู่รักกัน หลายคนคงต้องรู้จักคลอดีน ลูกสาวของมนุษย์หมาป่า และโทราไลลูกสาวของมนุษย์ครึ่งแมว เพราะ 2 ตัวละครนี้มีบทบาทสำคัญอย่างมากในแฟรนไชส์ Monster High และที่สำคัญนะครับ แฟนคลับจะรู้จักพวกเธอในฐานะคู่อริกัน เพราะโทราไลมักจะแกล้งคลอดีนอยู่บ่อยครั้ง และคลอดีนเองก็ดูเหมือนว่าจะไม่ชอบโทราไลด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์ของพวกเธอทั้งสอง แฟนคลับจะรู้จักกันไปในเชิงนี้ซะมากกว่า จนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ต่อมาในปี 2024 แมทเทลก็ได้ออก comic Monster High Pride ที่เป็นการยืนยันว่าพวกเธอทั้งสองตัวเป็นคู่รักกัน oh my god แต่อย่างไรก็ตาม ผู้สร้างได้ยืนยันบน Instagram ว่า ในตอนแรกพวกเขาพยายามจะบอกเป็นนัยๆตั้งแต่แรกแล้วว่าคลอดีเป็นเกย์แต่ถูกแมทเทลบอกเสมอว่ายังไม่ถึงเวลา สิ่งที่พลอยจะทำได้ก็คือ การทำให้คลอดีนไม่เป็นตัวละครที่คลั่งผู้ชาย แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป แมทเทลก็พร้อม และตัดสินใจประกาศเพศที่แท้จริงของคลอดีนวูฟโดยที่เรื่องราวของ comic นี้ คลอดีนและโทรไลน์ช่วงแรกเธอยังเป็นศัตรูกัน แต่โครงการ DIY ช่วงหน้าร้อน ที่เธอได้ทำร่วมกับกลุ่มนอมกำลังเข้ามาคุกคามความสัมพันธ์ของพวกเธอทำให้พวกเธอทั้งสอง ได้เริ่มมีความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกกันมากขึ้น ในขณะเดียวกัน กูเลียก็กำลังเขียนแฟนฟิกที่กำลังเป็นการเริ่มต้นจับคู่จิ้นของคลอดีนกับโทรไลน์น่าสนใจนะเนี่ย และแมทเทลก็ดูเหมือนจะภาคภูมิใจกับการเปลี่ยนแปลงสุดช็อกครั้งนี้ เพราะแมทเทล ได้โพสต์คลิปที่ตุ๊กตาคลอดีนและโทรไลน์ออกมาเฉลิมฉลอง Pride Month ด้วยกัน จึงถือว่าเป็นการ confirm อย่างชัดเจนว่า 2 ตัวละครนี้เป็นเลสเบี้ยน โรเบคก้าสตรีมกับวีนัสแม็กไฟทไรฟ์
ถ้าฉันพ่นไฟใส่ถังแก๊สทั้งหมด ฉันอาจจะหามันเจอก็ได้อะ
งั้นจะมัวรออะไรอยู่ล่ะ ไปหาหนังสือนั่นกันเถอะ
โรเบคก้าเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์จากชิ้นส่วนต่างๆ และวีนัสเธอเป็นปีศาจพืช ทั้งสองตัวละครนี้เป็นนักเรียนที่ Monster High และถูกเปิดตัวตุ๊กตาพร้อมกัน ผู้สร้างได้ทำการยืนยันว่าโรเบคก้าสตรีมเป็นเลสเบี้ยน ตอนแรกดูเหมือนจะคลุมเครือเกี่ยวกับความสัมพันธ์คู่ของพวกเธอ เพราะตอนแรกผู้สร้างอยากจะให้โรเบคก้าได้คู่กับลายเชลกอย แต่สุดท้ายคำตอบที่ชัดเจนก็ออกมาจากปากของเขาเองว่าราเชลกำลังเดทกับวีนัส แม้จะไม่มีการ confirm ในสื่อภาพยนตร์ว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกกัน แต่ทว่าความสัมพันธ์ของพวกเธอที่ดูลึกซึ้งเกินเพื่อนก็มักจะถูกใบ้อยู่ในหนังสือนิยายชุด Ghoul Friends รวมถึงในไดอารี่ของพวกเธอก็มีการบอกหลายครั้งว่าพวกเธอชอบจับมือกัน กรีดา โกสแท็ก เธอเป็นลูกสาวของปีศาจโกลเด้นไฮจากเทพนิยายกรีก และเป็นนักเรียนที่โรงเรียนมอนสเตอร์ไฮ เธอเป็นเหรัญญิกของสภานักเรียน และเป็นนักวิ่งที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ตลอดการนำเสนอในสื่อของแฟรนไชส์เธอปรากฏตัวมาน้อยมาก และไร้บทพูด แต่จะปรากฏตัวในฉากต่างๆหลายฉากเลย เธอได้ถูก confirm จากแกเร็กแซนเดอร์ว่าเธอเป็น transgender ว้าว ฟินเนแกนเวก เขาเป็นลูกชายของนางเงือกและเป็นนักเรียนที่ Monster High เขาชอบกีฬาผาดโผนและกิจกรรมอื่นๆที่ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ แต่เขามักจะรู้สึกหงุดหงิดเมื่อมีคนชวนเขาทำนู่นนี่ ซึ่งอาจเป็นเพราะเขาต้องนั่งรถเข็น มันจึงทำให้เขาถูกมองว่าเปราะบางและไร้เรี่ยวแรง แกเร็กแซนเดอร์กล่าวบนอินสตาแกรมว่า ตอนสร้างตัวละครนี้แรกๆ เขาไม่ได้อยากให้ฟินเนแกนเป็นผู้ชายแท้ แต่แมทเทลกลับไม่อนุญาตเขา ในการที่จะให้เขา confirm อะไรก็ตามเกี่ยวกับเพศสภาพของฟินเนแกนทำให้เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเลือกรสนิยมทางเพศอะไร ให้กับตัวละครฟินเนแกนทำให้ถือว่าตัวละครนี้นับว่าเป็น pansexual นีธาน รอธ
คือผมต้องรักษาพลังจากด้านยูนิคอร์นของผมอะแต่ด้านซอมบี้ของผมทำให้ผม <laughs> เรียกว่าไงนะ โอ้อัพอัพ อัพอัพ
เขาเป็นลูกผสมระหว่างยูนิคอร์นและซอมบี้ทำให้เขากลายเป็นซอมบี้คอน และเป็นนักเรียนที่ Monster High เขาปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ Freaky Fusion ในหนังเรื่องนี้ตอนแรก เขาดูเหมือนจะถูกนำเสนอให้เป็นหนุ่มที่แอบชอบแฟรงกี้สไตน์เพราะตลอดทั้งเรื่องเขาเป็นหนุ่มที่คอยช่วยแฟรงกี้ที่ดูมีความพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ แต่ตัวแฟรงกี้เองก็ดูเหมือนว่าจะมีใจให้กับเนธานด้วย คงทำให้แฟนหลายคนคิดว่าตัวละครนี้เป็นชายแท้แน่นอน แต่ต่อมาก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเนธานเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเพศหลากหลาย เนื่องจากแกเรตเซนเดอร์ก็ confirm ผ่าน IG ว่าตอนที่ออกแบบตัวละครนี้เขาตั้งใจที่จะให้เนธานเป็น queer แต่แมทเทลก็เหมือนเดิมไม่อนุญาตเพราะมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม แต่ดูเหมือนว่าต่อมาแมทเทลก็เริ่มเห็นด้วยกับไอเดียของแกเรตเพราะต่อมาแมทเทลก็ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอ Gaga for Ghouls ที่เป็นวิดีโอโปรโมทตุ๊กตา Monster High ของ Lady Gaga นักร้องที่เป็น gay icon ในคลิปนี้เห็นได้ชัดเจนว่าตัวละครเนธานได้กลายเป็นสีรุ้ง จึงถือว่านี่คือการยืนยันอย่างทางอ้อมโดยแมทเทลและในคลิปนี้ก็ยังมีตัวละครฟินเนแกนอีกด้วย ถือว่าเป็นการ confirm ตัวละครฟินเนแกนไปเลยก็ว่าได้นะครับ คิโยมิ ฮันเทลี
คิโยเมะ สเปกตรา เธอกลับมาแล้ว ส่วนเธอเปลี่ยนไป เธอเคยเป็นผีที่ขี้อายที่สุดใน Haunted High
เธอเป็นลูกสาวของผีร้ายหน้าจากญี่ปุ่น และเป็นนักเรียนที่ Haunted High ซึ่งเธอเป็นเพื่อนวัยเด็กของสเปกตา เธอปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ Haunted เธอได้ถูก confirm จากผู้สร้างเองว่าตัวละครนี้เป็น queer และควิโยมิเองเธอก็แอบชอบแดคูโรล่า ซึ่งสอดคล้องกับเนื้อเรื่องในภาคนี้ เพราะในช่วงแรกของหนังควิโยมิคอยติดตามหลอกหลอนแดคูโรล่า จึงได้มีหลาย moment ที่เป็นการใบ้ว่าเธอแอบเขินแดคูโรล่า ฮีธ เบิร์น
เฮ้ยดูส มันมีแค่ฉัน หรือว่าจินที่กลายเป็นเครื่องทำความร้อนน่ะ
มีแค่นาย
เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งจะเข้าไปละ
เขาเป็นมนุษย์ธาตุไฟที่เป็นนักเรียนที่ Monster High เป็นเด็กหนุ่มที่กำลังเรียนรู้การควบคุมพลังไฟของตัวเอง หลายคนอาจจำเขาในฐานะเด็กหนุ่มที่ชอบหว่านเสน่ห์จีบสาวไปเรื่อยๆทั่วโรงเรียน ซึ่งดูเหมือนว่านักเรียนสาวที่เขาชอบมากที่สุดก็คือแอบบี้ แต่ทว่าต่อมาในปี 2020 ก็ได้มีการยืนยันจากแกเรตบน Instagram ว่าฮีทเป็น pansexual เขายังบอกอีกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แค่ชอบจีบคนอื่นไปทั่วๆเฉยๆ ไม่ได้ fix ว่าเป็นเพศอะไร ฮีทก็จีบได้หมด oh my god คาร่าเมอรี่
ไม่เจอกันนานมากๆเลย เธอดูดีขึ้นนะเนี่ย ดีกว่าสมัยที่เธอมีสองขาตั้งเยอะแน่
เธอเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Great Barrier Reef เธอเป็นลูกสาวของปีศาจคราเคน อาศัยอยู่ที่ Great Barrier Reef เป็นเพื่อนสนิทในวัยเด็กของลากูน่า ก่อนจะกลายมาเป็นเพื่อนที่ขี้อิจฉา เพราะเธออิจฉาที่ลากูน่ามีครอบครัวที่อยู่พร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งคาร่าไม่มี เพราะทุกคนกลัวพ่อของเธอ ผู้สร้างได้ออกมาใบ้เกี่ยวกับเพศของเธอว่า เธอชอบบรรดาปลาที่อยู่ทั้งในทะเลและนอกทะเล นั่นเป็นการใบ้ว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงแท้ ซึ่งเธออาจจะเป็นไบเซ็กชวลหรือแพนเซ็กชวลก็ได้ ทีนี้ก็มาดูที่ gen ที่ 3 กันนะครับแฟรงกี้สไตน์กับคลีโอเดนา
คลีโอ เธอพอจะมีขวดเก็บความรู้สึกให้ฉันยืมไหม ขวดฉันแตก
ขวดเก็บความรู้สึกเหรอ ขวดไว้ใส่อวัยวะไม่ใช่ความรู้สึก
ใน generation นี้แฟรงกี้เปิดตัวด้วยการเป็นไบเซ็กชวลและประกาศว่าตัวเองใช้สรรพนามว่า they กับ them แต่ตอนแรกความสัมพันธ์ของเธอกับคลีโอดูเหมือนจะเป็นแค่เพื่อนร่วมชั้นเรียนกันเฉยๆ แต่ต่อมาคลีโอ ก็เริ่มแสดงความสนใจในตัวแฟรงกี้ เมื่อแฟรงกี้ยอมสละหัวใจเพื่อคลีโอ ในตอนที่คลีโอต้องสละอวัยวะของตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกขังในพีระมิด แต่แฟรงกี้ก็เข้ามาช่วยเธอแทน ด้วยการสลักหินที่มีขนาดเท่าหัวใจของคลีโอ ทำให้ต่อมาพวกเขาสนิทกันมากขึ้น และแฟรงกี้เองก็เริ่มหลงรักคลีโอ ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ค่อยๆดีขึ้น เพราะก็มีหลายครั้งที่แฟรงกี้ก็เข้าหาคลีโอ หรือคลีโอก็เข้ามาหาแฟรงกี้เอง จีบกันไปจีบกันมา และเพศสภาพของแฟรงกี้เองนี้ก็ถูกนำไปใช้ต่อในเวอร์ชั่นคนแสดง แต่ความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกของเธอกับคลีโอ ยังไม่ถูกนำไปใช้ในเวอร์ชันคนแสดงนะครับ เรน เป็นวัยรุ่นติสต์ที่เคยรังแกคลอดีนในช่วงที่เธอเป็นมนุษย์ และต่อมาในซีรีส์แมทเทลก็ได้ทำการยืนยันว่าตัวละครนี้เป็นไบเซ็กชวลและใช้สรรพนาม they them เมดูซ่ากอร์กอนกับไลล่ากอร์กอน เมดูซ่ากอร์กอนเธอเป็นแม่ของดูสและเป็นนักเรียนเก่าของ Monster High เธอแต่งงานกับไลล่าผู้ที่ซึ่งเป็นไซเรน ทำให้ทั้งสองได้ร่วมกันเป็นผู้ปกครองของดูสและพี่น้องของเขาอีก 6 ตน พวกเธอเจอกันจากการเป็นนักเรียนที่ Monster High และก็ได้ตกหลุมรักกัน และก็แต่งงานกันหลังจากจบการศึกษา สเกลลี่วอนเดอร์โบน เธอเป็นผีโครงกระดูก เป็นศิษย์เก่าของ Monster High เธอเป็นนักร้องและนักแสดงที่มีชื่อเสียง และเธอมีชื่อเสียงมากจนบัตรคอนเสิร์ตของเธอขายหมดทั่วโลก นอกจากนี้เธอยังติดอันดับหนึ่งในชาร์ตชิลบอร์ดถึง 15 ครั้ง และเป็นที่รู้จักกันมากในโลกใต้พิภพ ซึ่งเธอเป็นไอดอลของกูเลียเลยทีเดียว เธอถือว่าเป็นตัวละคร Drag Queen ตัวแรกของแฟรนไชส์ Monster High เลย ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจาก Drag Queen Tracy Mattel ซึ่งก็คือผู้ให้เสียงพากย์ภาษาอังกฤษของเธอนั่นเอง แบรมและเดดวอน แบรมเป็นแวมไพร์และเดดวอนเป็นซอมบี้ พวกเขาเป็นเพียงตัวประกอบในซีรีส์ โดยพวกเขาจะปรากฏตัวออกมาเป็นคู่รักกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งพวกเขาก็คือเกย์ทั้งสองนะครับ เป็นไงล่ะครับ เหล่าตัวละคร LGBTQ+ จากแฟรนไชส์ Monster High จะเห็นใช่ไหมครับว่าพัฒนาการของแฟรนไชส์ในช่วงแรก ยังไม่พร้อมที่จะโอบรับความหลากหลายของสีรุ้งนี้ แต่สุดท้ายเมื่อสังคมเปลี่ยนไป ฐานลูกค้าของแฟรนไชส์ Monster High สังคมทั่วโลก ก็ทำให้ Mattel ได้ชัดเจนมากขึ้นกับการสร้างตัวละครที่เป็น LGBT และรวมถึง confirm เพศสภาพของตัวละครเก่าๆ ที่เขาเคยเบรกผู้สร้างไว้ และคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรบ้างครับ กับการประกาศตัวละครที่คลอดินกับโทราไลเป็นคู่กัน ลองแบ่งปันความเห็นบ้างนะครับ ผมแอบช็อกนะ แต่ก็ทำไงได้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผม